สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูออมจะมาเฉลยข้อสอบ Meiji Tensai ปีที่ 2 นะคะ อันนี้เป็นข้อสอบที่ดีมากนะคะ รวบรวมข้อสอบที่ใช้สำหรับสอบเข้าม.1 ครูออมจะเฉลยทีละ 10 ข้อ ข้อสอบมีทั้งหมด 50 ข้อนะคะครูออมอยากให้เด็กๆนะคะทำให้เสร็จก่อนแล้วก็ค่อยๆมาเรียนครูออมไปด้วย ข้อสำคัญมีสมุดอยู่ข้างกายนะคะ เพราะว่าครูออมจะอธิบายเนื้อหา grammar ไปพร้อมกับการเฉลยข้อสอบไปเลยค่ะอ่ะมาฟังกันค่ะ ข้อแรกนะคะ They จุดๆ their work so they จุดๆ home yesterday อันนี้นะคะเด็กๆเห็น 2 ประโยคไหมคะ มันคั่นด้วยคอมมาตรงนี้นะคะคอมมาตรงนี้เป็น 2 ประโยค และเป็น 2 ประโยคที่เป็น past simple tense ทีนี้เรื่องการที่มี 2 ประโยค และเป็นของ past simple เราจะเรียกมันว่าเป็นหัวข้อของ double tense ค่ะครูออมให้แค่keyword ก่อนนะ double tense double tense คืออะไรอ่ะครูออมขออธิบายเพิ่มเติมตรงนี้ค่ะ double tense double tense นะคะอ่ะข้อแรกเลยค่ะคำว่า double แปลว่าคู่ใช่ไหมคะ tense ก็คือเรารู้อยู่แล้วแปลว่ากาลเวลา ซึ่ง double tense นะคะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ past simple เท่านั้นเลยค่ะ past simple ยังไงก็คือเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในอดีตค่ะ โดย double tense เนี่ยจะมีอยู่ 3 ประเภทด้วยกัน type ที่ 1 นะคะ type ที่ 1 เราความขอเรียกว่าเป็นเหตุการณ์คู่ขนานค่ะจดตามไปด้วยนะคะ เหตุการณ์คู่ขนานคืออะไร เหตุการณ์คู่ขนานก็คือเหตุการณ์ 2 เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมกันค่ะ A ทำเหตุการณ์ A ก็เกิด เหตุการณ์ B ก็เกิดพร้อมกันค่ะ คู่ขนานไป แต่เป็นการเกิดคู่ขนานกันในอดีตหมดเลยนะคะ สิ่งที่เรา double tense เป็นเรื่องของอดีตหมดเลย แต่กำลังเล่าเหตุการณ์ของเหตุการณ์ที่คู่ขนานกัน ยกตัวอย่างเช่น เหตุการณ์ A ก็คือ I was driving while she was singing อันนี้จริงๆมี 2 ประโยคนะคะเด็กๆ ประโยคแรกคือ I was driving และประโยคที่ 2 คือ she was singing ก็คืออันนี้แปลว่าคำแปลมันนะคะ ก็คือว่า ฉันกำลังขับรถ ในขณะที่ while แปลว่าในขณะที่ เธอกำลังร้องเพลง เพราะฉะนั้น อันนี้นะคะไว้เล่าเรื่อง 2 เหตุการณ์ที่เกิดคู่ขนานกันในอดีตนะคะ โดยใช้จะมีคำเชื่อมคำว่า while อยู่ค่ะ while แปลว่าในขณะที่ tense ที่จะใช้สำหรับ 2 เหตุการณ์นะคะ ใช้ tense เดียวกันเลยค่ะ เราเรียกว่า past continuous ค่ะ past continuous คืออะไรคะ ก็คือ verb to be ที่เป็น was were แล้วก็บวก verb ing นะคะปุ๊บ อันนี้คือแบบแรกค่ะ เหตุการณ์คู่ขนาน โอเคไหมคะอ่ะทีนี้มาดูแบบที่ 2 กันค่ะ แบบที่ 2 นะคะ ท้ายที่ 2 คือเหตุการณ์แทรกค่ะ เหตุการณ์แทรกคืออะไร อันนี้ไปไว้เล่าเรื่องเหตุการณ์แทรกในอดีตค่ะ ก็คือ A เนี่ยเหตุการณ์ A เนี่ยทำอยู่ค่ะดำเนินอยู่ปกติ แต่มีเหตุการณ์ B ค่ะ มาแทรกยกตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวครูออมจะยกตัวอย่างให้ฟัง I was driving when she called. ก็คือฉันน่ะขับรถอยู่นะ ฉันกำลังขับรถอยู่ ตอนเธอโทรมา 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 ก็คือเธอโทรมาในขณะที่ฉันกำลังขับรถอยู่ โอเคไหมคะ อันนี้ก็คือเราต้องดูให้ออกว่าอะไรคือเหตุการณ์ที่มาแทรก อะไรคือเหตุการณ์ที่ทำอยู่ก่อนแล้ว เพราะฉะนั้น A คือทำก่อนนะคะ แล้ว B เนี่ยมาแทรก โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เราเห็น 2 ประโยคไหมคะสองประโยคก็คือว่า ขอโทษนะคะสองประโยคก็คือว่า I was driving when she called ตัวนี้มีตัวเชื่อมก็คือ when ค่ะ when ก็คือเมื่อนะคะ เหตุการณ์แรกที่กำลังทำอยู่เราใช้ past continuous ค่ะ ส่วนเหตุการณ์ที่มาแทรกคือ past simple ครูออมมีหลักการจำไหมเอ่ย อ่ะ ครูออมให้เห็นภาพนะคะคำว่า continuous นะคะเด็กๆ continuous แปลว่าต่อเนื่อง ต่อเนื่องก็คือเราทำอยู่ต่อเนื่อง ส่วนเหตุการณ์แทรกเนี่ยจำไว้นะคะว่า continuous มีความต่อเนื่องอยู่ ส่วน past simple ครูออมเคยบอกแล้วว่ามันเป็นจุดเวลา มันเกิดแค่จุดเวลาหนึ่ง เพราะฉะนั้นมันคือเกิดแค่แป๊บเดียวในอดีต เพราะฉะนั้น past simple เป็นจุดเวลาค่ะ เป็นแค่เหตุการณ์ช่วงแค่นี้ เพราะฉะนั้นเราทำอะไรอยู่มันควรเป็น continuous ถูกไหมคะ แล้วอะไรมาแทรกมันคือเป็นแค่จุดเวลามาแทรก โอเคไหมคะ เด็กๆต้องเห็นภาพว่า past simple เป็นจุดก่อนนะ แล้ว past continuous คือเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่อง โอเคนะคะ นี่คือแบบที่ 2 และแบบที่ 3 นะคะ แบบที่ 3 ครูออมเรียกมันว่าเหตุการณ์ก่อนหลังค่ะ เหตุการณ์ก่อนหลังก็คือ เหตุการณ์ก่อนหลัง เหตุการณ์ก่อนหลังคือยังไง เหตุการณ์ก่อนหลังก็คือเหตุการณ์ A เนี่ยค่ะทำเสร็จก่อน แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยทำเหตุการณ์ B ค่ะ เพราะฉะนั้น A เสร็จแล้ว แล้วก็ค่อยทำเหตุการณ์ B ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ยกตัวอย่างนะคะ I had called her Before she came อันนี้มีตัวเชื่อมอยู่นะคะ คือ before before แปลว่าก่อน เพราะฉะนั้นก็คืออะไรคะ ฉันโทรไปหาเธอ ฉันโทรไปหาเธอ อันนี้คือการเล่าเหตุการณ์ในอดีตว่าฉันโทรไปหาเธอ ก่อนที่เธอจะมา เพราะฉะนั้นเหตุการณ์1นะคะ คือเหตุการณ์ A เหตุการณ์ 2 คือเหตุการณ์ B เหตุการณ์ที่ 1 นะคะ เราจะใช้ tense คือ past perfect tense ค่ะ แล้วเหตุการณ์ที่มาทีหลังเราจะใช้ past simple ค่ะ โอเค นี่คือ type 3 นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือเรื่องของ double tense นะคะ อ่ะนั้นครูออมเขียนตารางสรุปให้ค่ะ สรุป double tense คือแบ่งออกเป็น 3 แบบค่ะ ติดตารางตามครูออมเลยนะคะ แบบแรกคือเหตุการณ์ขนานกัน เหตุการณ์ขนานก็คือ A กับ B ทำพร้อมกันนะคะ ภาพก็คือ A แล้วก็ B เป็นแบบนี้ โอเค ซึ่งจะเป็นลักษณะของเหตุการณ์แรก A นี่คือ A นี่คือ B นะคะ เหตุการณ์แรก A เนี่ยจะเป็น past con ค่ะ เพราะทำคู่ขนาน และเหตุการณ์ B ก็จะเป็น past con เหมือนกัน โอเคไหมคะ คำเชื่อมที่เรามักจะเห็นคือคำว่า while ค่ะ โอเค ต่อมาข้อ 2 เหตุการณ์แทรกค่ะ เหตุการณ์แทรกก็คือเหตุการณ์ A ทำอยู่ แล้วเหตุการณ์ B มาแทรกค่ะ เหตุการณ์ A จะเป็น past continuous ค่ะ เพราะทำอยู่ ต่อเนื่อง แต่เหตุการณ์ B จะเป็น past simple ค่ะ past simple เพราะมันมาจุด ส่วนใหญ่จะเจอคำเชื่อมที่เป็นคำว่า when ค่ะ โอเคนะคะ ต่อมาเหตุการณ์ที่ 3 ค่ะ คือเหตุการณ์ก่อนหลัง เหตุการณ์ก่อนหลังก็คือ A ทำเสร็จแล้วก็ B ทำทีหลังนะคะ A ที่ทำเสร็จก่อนมักจะเป็น past perfect ค่ะ ความเปลี่ยนสี tense นะ และเหตุการณ์ที่เสร็จทีหลังจะเป็น past simple ค่ะนะคะ โอเค คำที่เชื่อมนะคะจะมีคำว่า before กับคำว่า after ค่ะ before ก็คือก่อน after ก็คือหลัง โอเคนะคะ double tense มีอย่างนี้ เด็กๆจำได้ก่อนว่าขนานแทรกก่อนหรือหลัง โอเคไหมคะ อ่ะ ทีนี้เรากลับไปที่ข้อสอบค่ะ Meiji Tensai Meiji Tensai บอกว่า they จุด their work so they จุด home yesterday อ่ะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วมันเป็นเหตุการณ์ประเภทไหนคะ ก็คือเขาต้องเสร็จงานก่อน ดังนั้นเขาจึงกลับบ้าน มีคำว่า so อยู่ so คือดังนั้นนะคะ อันนี้อาจจะไม่ใช่มีคำว่า before after อย่างเดียว มีคำว่าดังนั้น เพราะฉะนั้นก็คือเหตุการณ์แรกคือเหตุการณ์ที่ 1 ค่ะ เกิดขึ้นก่อน เหตุการณ์ที่ 2 คือเหตุการณ์กลับบ้าน เพราะฉะนั้นนี่คือเหตุการณ์ประเภทก่อนหลัง ก่อนหลังในอดีตเราใช้ก่อนเราใช้อะไรคะ past sim เอ้ย past perfect ถูกไหมคะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนเสร็จไปแล้ว finish ไปแล้วใช้ past perfect ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดทีหลังใช้ past simple ข้อไหนเป็น past sim คะ ดูสแกนเลยค่ะ past ข้อแรกเป็น past perfect ค่ะ has finished โอ้ยเจอแล้ว has finished ตอบได้เลยไหมตอบได้เลย เพราะไม่มีข้อไหนเป็น perfect เลย เพราะฉะนั้นจบจุดตอบข้อ 1 ได้เลยค่ะ แล้วก็ 2 ก็เป็น past sim จริง ๆ ด้วย อันนี้คือการทำแบบเร็ว เจอข้อ 1 ปุ๊บจบเลย โอเคไหมคะ อ่ะ นี่คือการทำ double tense อ่ะ มาดูข้อสอบข้อที่ 2 ค่ะ double tense ข้อที่ 2 มาดูกันปึ๊บปึ๊บปึ๊บอันนี้ค่ะ The next plane is leaving for Chiang Mai at 9:30 อ่าโอเคนะคะ but ยายายาอันนี้ไม่ใช่ double tense ขอโทษ อันนี้เป็น tense ปกติ อันนี้เป็นเรื่อง tense ปกตินะคะ เรื่อง tense ปกติ The next plane is leaving for Chiang Mai at 9:30. Is leaving เป็น continuous บอกว่ากำลังจะออกแล้วกำลังออกจะออกกำลังจะออกแน่ ๆ แล้วที่เวลา9ครึ่ง But ยายาจุดๆ yet she must be late again. Yet นะคะ ส่วนใหญ่จะใช้ใน present perfect tense นะคะ ก็คือยังไม่ได้ทำ present perfect นะคะ ยังไม่ได้ทำ เพราะฉะนั้นหา present perfect เลยค่ะ hasn't come โอเคไหมคะ โอเค อ่ะ ทีนี้จะมาเฉลยข้ออื่น ๆ นะคะ อ่ะ มาดูข้อ 2 กันค่ะ The advertisements during a prime time television show จุด usually the most expensive อ่า โอเค เห็น usually ปุ๊บปุ๊บปุ๊บรู้ทันที tense อะไรคะ สแกนปุ๊บรู้ทันทีว่าคือ present simple โอเคไหมคะ present simple เพราะฉะนั้นตัดข้อ 3 กับข้อ 4 ทิ้งได้เลย เหลือ is กับ are มาดูแค่ประธานอย่างเดียว ประธาน the advertisement เติม s เพราะฉะนั้นตอบไวค่ะ เติม s เป็นพหูพจน์ ใช้ are จบเลย โอเคไหมคะ นี่คือการทำแบบเร็ว เห็นไหมครูออมไม่ได้แปลเลย แต่ครูออมใช้เทคนิคเอานะคะ อ่ะ มาแปลนิดนึง The advertisement during a prime time television show a prime time television prime time ก็คือเวลาสำคัญนะคะ เวลาที่ขายที่คนดูเยอะสุดก็คือ Advertisement คือโฆษณา เพราะฉะนั้นโฆษณาใน during คือระหว่างนะคะ during คือระหว่าง ก็คือโฆษณาในระหว่างช่วง prime time ของ television show เนี่ยก็คือโปรแกรมทางโทรทัศน์เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วจะแพงมาก ๆ แพงที่สุดเลยค่ะ the most expensive the most นะคะ แปลว่าที่สุด เพราะฉะนั้น expensive แปลว่าแพง เพราะฉะนั้นก็คือแพงที่สุดเลยใช้ are ค่ะ อ่ะ ต่อมามาดูข้อ 3 ค่ะ เห็น2 tense ไหมเอ่ย เห็น2 tense ไหมเอ่ย เห็น2 tense ปุ๊บ เพราะฉะนั้นเรามาดูกันค่ะ While Mary จุด research she จุด a book which contain useful information อันนี้เป็น double tense ในอดีตถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราดูออกไหมคะว่าอันนี้เป็นแบบไหน While Mary จุด research she จุด a book which contain useful information เป็นอะไรคะ ก็คือเธอกำลังทำ research อยู่ แล้วเธอก็เจอสิ่งที่ contain useful information เพราะฉะนั้นก็คือเป็นเหตุการณ์แทรกนั่นเอง ก็คือเธอทำอยู่ และในที่สุดเธอก็เจอนะคะ A คือทำอยู่ ก็คือทำ research อยู่ แล้ว B ก็คือเจอเหตุการณ์แทรกว่าเฮ้ยในที่สุดเธอก็เจออะไรมา เจอ a book เจอ a book เพราะฉะนั้นต้องใช้อะไรคะ ข้อ 3 ตอบอะไรเอ่ย ก็คือ was doing เหตุการณ์ที่ทำอยู่คือ past con ถูกไหมคะ ส่วนเหตุการณ์แทรกคือ past sim จำได้ไหมคะ โอเค เห็นไหม อันนี้เหตุการณ์ที่ทำอยู่คือ past con เหตุการณ์แทรกคือ past sim โอเคไหมคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นตอบข้อ 3 ค่ะ โอเค อ่ะ ต่อมาครูออมขอไปที่ข้อ 5 ค่ะ ข้อ 5 Anne gave จุดๆ money for her daughter in the bank but not much อันนี้เป็นการทดสอบเรื่องนามนับได้นามนับไม่ได้ ข้อแรกเลย money money คือนามนับไม่ได้ โอเคไหมคะ money เป็นนามนับไม่ได้ คราวนี้เรามาดู choice อ่ะ Anna gave จุด money for her daughter in the bank but not much อันนี้เป็นประโยคประเภทบอกเล่าปฏิเสธหรือคำถามคะ อันนี้เป็นประโยคประเภทบอกเล่า เพราะฉะนั้นเรามาดูตรงนี้นิดนึงค่ะ some กับ any มันจะมีหลักการนิดนึงค่ะ some จะใช้ในประโยคส่วนใหญ่คือประโยคบอกเล่า หรือเป็นประโยคคำถามที่ใช้ในการ offer offer คือการเสนอ เช่น Would you like some coffee? โอเคไหมคะ อ่ะ ซึ่ง some เนี่ย จะใช้ได้ทั้งนามนับได้และนามนับไม่ได้ โอเค ส่วน any นะคะ ใช้ในประโยคคำถาม และประโยคบอกเล่า แต่เป็นคำถามทั่ว ๆ ไปนะ เช่น Do you like any book? อย่างเงี้ยเป็นต้น แต่ถ้าเป็นคำถามประเภท offer แบบเสนอว่าเขาจะกินชาไหม กินนมไหม อันนี้ต้องใช้ some นะคะ ส่วนแล้วก็ขอโทษค่ะ any ใช้ในประโยคปฏิเสธด้วยค่ะ โอเค เพราะฉะนั้นอันนี้ค่ะ เรามาดูกันว่าประโยคนี้เป็นประโยคอะไร ข้อนี้นะคะ Anna gave จุด money for her daughter เป็นประโยคบอกเล่า เพราะฉะนั้นตัด any ทิ้งเลย ไม่ใช้ any โอเคค่ะ but not much ทีนี้ อันเนี้ยต้องการจะบอกว่าให้ ถูกไหม ต้องการจะบอกว่าให้ เพราะฉะนั้นต้องใช้ some เพราะคำว่า few เนี่ยแปลว่าแทบจะไม่ ก็คือแทบจะไม่ให้ ส่วน more ก็คือให้อีก จริงๆต้องบอกว่าถ้าให้ more money ก็ต้องมีบอกว่าให้มากกว่า มากกว่าอะไร เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องใช้ some ค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ some นะคะอ่ะ ต่อมาข้อ 6 ค่ะ They should not believe us until they saw with their own eyes โอเค อันนี้ก็คือเป็นการบอก tense อันนี้ tense อะไรคะ saw อันนี้คือ verb ช่อง 2 ถูกไหมเป็นอดีต เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ต้องคู่ขนานกัน คู่ขนานกันข้างหน้าเป็น verb 2 ข้างหลังเป็น verb 2 ข้างหน้าก็ควรจะเป็น verb 2 เหมือนกัน They จุด not they ไม่เชื่อพวกเราจนกว่าพวกเขาจะเห็นด้วยตาของตัวเอง ทีนี้ believe believe ต้องมีอะไรมาช่วยคะ พวกนี้เป็น verb ช่วย แต่จะใช้ were ได้ไหมใช้ไม่ได้ เพราะใช้ were ต้องเป็น verb บวก verb ing ถูกไหมคะ อ่ะ เหลืออะไร might not believe us อ่ะ อันนี้ก็โอเค แต่ว่าจริงๆ แล้วอันนี้เขาแค่จะบอกว่าอาจจะ หรืออยากจะบอกว่าไม่เชื่อแน่ๆ อันนี้ต้องการจะบอกว่าไม่เชื่อแน่ๆ ใช่ไหมก็ต้องเป็น did โอเค might นี่แปลว่าแค่อาจจะ ส่วน should คือควรจะ แต่อันนี้คือเขาไม่เชื่อแน่ๆ ค่ะ They did not believe us until they saw with their own eye มันไม่มี sense ของการบอกว่าอาจจะหรือควรจะเลย มันเป็น sense ของบอกว่าไม่เชื่อแน่ๆ เพราะฉะนั้นตอบข้อ 2 ค่ะ did ต่อมาข้อ 7 The critics thought Jurassic Park was จุด they had ever seen โอเคคำว่า had ever seen had ever ก็คือเคย เคย had ever seen ก็คือเคยดูเคยเห็นมาทั้งหมด โอเคไหมคะ The critics คือนักวิจารณ์ Thought Jurassic Park จุดๆทีนี้อันนี้เป็นเรื่องของ comparison ค่ะ comparison ซึ่ง comparison ครูออมขอเข้าไปที่หน้าเด็กๆจดนิดนึงค่ะ comparison นะคะเด็กๆ เป็นการเปรียบเทียบค่ะ ซึ่งการเปรียบเทียบนะคะมี 3 แบบค่ะ แบบแรกแบบเท่ากัน ใช้ as จุดจุดจุด as ซึ่งตรงกลางก็คือ adjective หรือ adverb ก็ได้นะคะ โอเค จะใช้ adjective หรือ adverb ก็ได้ค่ะ ส่วนอันที่ 2 คือแบบมากกว่า คือมี A และมี B และเปรียบเทียบของสองสิ่ง จะมีคำว่า more จุดๆๆแล้วก็ than หรืออาจจะเป็น er แล้วก็ than เช่น better than ที่แปลว่าดีกว่า โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นจะต้องมีอะไรที่อยู่ข้างหลังเสมอ จำไว้นะคะ ต้องมีข้างหลังเสมอ โอเค A จุดจุดจุด than อ่ะ ต่อมาข้อ 3 คือขั้นสุดค่ะ ขั้นสุด ขั้นสุดก็คืออะไร ขั้นสุดก็คือมีของมากมายเลย แต่ไอเนี้ยสูงสุด สูงสุด มันจะตามด้วย the เสมอค่ะ เช่น the most beautiful girl ก็คือเธอเนี่ยเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดเลยนะ มันจะมีคำว่า the แล้วก็มีคำว่า most หรืออาจจะเป็นถ้าเกิดว่าเยี่ยมที่สุดจะเป็น the best the best movie สังเกตจะไม่มีอะไรตามหลัง หรือจะมีการบอกให้รู้ว่ามากที่สุดเท่าที่เคยเจอมากที่สุดในห้องนี้อย่างเงี้ยเป็นต้น เพราะฉะนั้นอันนี้sense เป็นการบอกว่าอะไรคะ Jurassic Park มันมีอะไรตามหลังไหมไม่มีอะไรตามหลัง เพราะฉะนั้นไม่ใช่ขั้นกว่า แต่มันเป็นการบอกว่ามันเป็นหนังที่ดีที่สุดเท่าที่เขาเคยเห็น เพราะฉะนั้นมากที่สุดใช้อะไรคะ the best เพราะฉะนั้นตอบข้อ 3 ค่ะ โอเคนะคะอ่ะไปดูข้อต่อไปข้อ 8 ค่ะ ข้อ 8 It is to travel around the world it is to travel around the world อันนี้เป็นการ test เรื่อง ing กับ ed ค่ะ verb นะคะ มันจะมีคำว่า ing กับ ed เช่น interesting verb ประเภทนี้ interesting จะบอกว่าน่าสนใจค่ะ แต่ถ้าเป็น interested คือสนใจ ประโยคที่เราจะเจออย่างเช่น I am interested in this movie เพราะฉะนั้น interested แปลว่าสนใจ แต่ถ้าจะบอกว่าน่าสนใจต้องบอกว่า interesting ก็คือ the movie is interesting อย่างนี้เป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นจำไว้ค่ะว่า ing น่า ed รู้สึก มาจดนิดนึง อันนี้คือ ing กับ ed ค่ะ เพราะฉะนั้น ing จะแปลว่าน่า จุดๆ ed จะแปลว่ารู้สึกค่ะ ยกตัวอย่าง interest แปลว่าทำให้สนใจ ถ้าเกิดมันตัวมันเดี่ยวๆ แปลว่าทำให้สนใจนะคะ แต่ส่วนใหญ่โจทย์จะถามเป็นไม่ interested interested in ด้วยนะคะ จะแปลว่าสนใจหรือรู้สึกสนใจ แต่ถ้าน่าสนใจต้องเป็น interesting โอเคไหมคะอ่ะมาดูคำนี้กัน bore bore แปลว่าทำให้เบื่อ มาช่วยความกัน ถ้าบอกว่าฉันเบื่อก็ต้องเป็นอะไรคะ bore เติม ed ค่ะ bore with อันนี้แปลว่าเบื่อ แต่ถ้าน่าเบื่อคือ boring ค่ะ จะบอกว่าหนังไหนน่าเบื่อ อะไรน่าเบื่อ ใช้ boring ค่ะ เพราะฉะนี้คือเป็น adjective ที่บอกว่าน่าเบื่อ โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราจะบอกว่าอะไรคะ มันน่าสนใจที่จะท่องเที่ยวไปรอบโลก เพราะฉะนั้นใช้อะไรคะ interesting ค่ะ โอเคไหมคะ อ่ะ ต่อมาข้อ 9 ค่ะ It is expected expected แปลว่าคาดหวัง ก็คือมันเป็นที่คาดหวังว่า the film industry of the future will be จุดๆ than เห็น than ปุ๊บ ต้องเป็นโครงสร้าง more than ขั้นกว่าทันทีหรือ better than อะไรอย่างนี้ถูกไหมคะ เจอข้อไหนคะเจอ 2 ข้อ โอเค นั้นเราเหลือ 2 ข้อนี้แล้ว ทีนี้เราจะมาดูกันว่าจะเติม adjective หรือจะเติม adverb ค่ะข้อนี้เป็นการดักว่าจะเติม adjective หรือ adverb มาดูกันค่ะ It is expected that the film industry of the future will be มี be อยู่ หลัง verb to be ต้องเป็นอะไรคะ หลัง verb to be ต้องเป็น adjective เท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นใช้ more efficient ค่ะ ข้อนี้นะคะมาดูกันนิดหนึ่ง ข้อนี้นะคะเป็นการดักเรื่อง adjective กับ adverb adjective นะคะจะมีตำแหน่งอยู่ตามนี้ค่ะ 1. หน้าคำนาม เช่น It is a good book เห็นไหม good เป็น adjective โอเคไหมคะ หรือ 2 หลัง verb to be ค่ะ เช่น I am happy โอเคไหมคะ และสุดท้ายค่ะ หลัง linking verb linking verb คืออะไร linking verb คือ verb ที่ไม่ได้บอก action ค่ะ แต่ไว้ลิงก์แต่ไว้เชื่อม ประธาน หรือ subject เนี่ยแหละค่ะ กับส่วนเติมเต็ม ยกตัวอย่างประโยคที่เป็น linking verb ก็คือ verb to be เนี่ยแหละค่ะ คือ linking verb I am happy อันนี้ค่ะ คือส่วนตัวเติมเต็ม อันนี้คือ subject หรือ I am a student อันนี้คือส่วนเติมเต็ม เห็นไหมคะว่ามันไม่ใช่ object นะคะ มันเป็นแค่ส่วนเติมเต็ม ถ้า object คือกรรมใช่ไหมมันไม่ใช่เป็นกรรมของประโยคเนาะ มันเป็นแค่ส่วนเติมเต็ม หรืออย่างเช่นพวกคำนี้ค่ะ I will become a doctor.
Become ก็เป็น linking verb หรือพวกคำว่า look, smell, feel, sound พวกนี้เป็น linking verb หมดเลยค่ะ เช่น It look good มันดูดีนะ This food smell good เฮ้ย อาหารจานนี้กลิ่นมันหอมจังเลย อย่างเงี้ยเป็นต้น คำพวกนี้นะคะ เป็น linking verb หมดเลยค่ะ คำพวกนี้ก็คือคำว่า look, smell คือคำที่บอกประสาทสัมผัสทั้ง 5 เนี่ยแหละค่ะ โอเคไหมคะ พวกนี้ค่ะจะตามด้วย adjective ได้ เพราะฉะนั้นพอมาถึงข้อสอบเห็นไหมคะ will be be verb to be เป็น linking verb แล้วก็เป็นหลัง verb to be ด้วย เพราะฉะนั้นต้องใช้ adjective ค่ะ โอเคนะคะ ต่อมาข้อ 10 ค่ะ อันนี้เป็นการทดสอบ preposition นะคะ preposition คือคำบุพบท preposition จะต้องตามด้วยคำนาม หรือคำสรรพนามเท่านั้น โอเคไหมคะ อ่ะ the bank นี่คือ bank ค่ะ is จุดๆ อันนี้คือ hotel กับ hospital เพราะฉะนั้น the bank อะไรคะ อยู่ระหว่างค่ะ between แปลว่าระหว่าง next to แปลว่าถัดไปหรือติดกับนะคะ ถัดไปหรือติดกับ between คือระหว่าง ส่วน behind คือหลัง และ in front of คือหน้า โอเคนะคะ อันนี้เป็น preposition หมดเลย อ่ะครูออมเฉลยไปแล้ว 10 ข้อแรกนะคะ ลองตรวจคำตอบดู อันไหนฟังไม่ทันกดย้อนฟัง กดย้อนจดอีกทีนะคะ คลิปนี้ไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ